อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนได้เฮนะคะ และเรามาสอบถามความคิดเห็นกันนะคะว่า พี่น้องเกษตรกรชาวนาคิดอย่างไร ปีนี้จะไม่มีเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้ว แต่วงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการจ่ายเงิน และก็โอนตรงเข้าบัญชีธกสให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวด้วยวงเงินไร่ละ เจ็ดร้อย บาท ไม่เกิน ห้า ไร่ต่อครัวเรือน รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่อง และส่งเสียงถึงรัฐบาลให้เร่งช่วยเหลือทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้นะคะ เสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหลังจากที่ทางช่องได้นำเสนอแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งชาวนาว่าอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยออกมาแจ้งข้อมูลข่าวดีในเรื่องของงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทผ่านศูนย์ข้าวชุมชน และเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมายุทธการงัดอ้อยจากปากช้าง เป็นการทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั้งประเทศกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนค่ะที่ถูกโยกงบประมาณไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือว่าครัวเรือนไม่เกิน สองหมื่น บาทที่ดำเนินงานโดยกรมการข้าวผ่านศูนย์ข้าวชุมชนไปจัดซื้อเครื่องมือการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ซึ่งสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยได้มองเห็นความไม่เป็นธรรมแล้วก็โปร่งใสและที่สำคัญค่ะเกิดเป็นแรงกดดันที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งนายปราโมทเจริญศิลป์ก็แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะว่ามีการทวงคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธกสรายละ สามพันห้าร้อย บาท ไร่ละ เจ็ดร้อย บาท ไม่เกิน ห้า ไร่ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะสามารถนำไปซื้อเครื่องจักรหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือทำการเกษตรหรือว่าอื่นๆแล้วแต่เกษตรกร แต่นายปราโมทเจริญศิลป์กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าด้วยภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นยังคงทวงคืนทวงถามนบข.ถึงเงินช่วยเหลือคุณภาพข้าวลดต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนทั่วประเทศค่ะ หลังจากที่นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยออกมาเปิดเผยเงินช่วยเหลือชาวนาแล้วก็แจ้งข่าวดีในการพลิกมติงบของกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ปรับเปลี่ยนให้ธกสโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือน จ่ายไร่ละ เจ็ดร้อย บาท ไม่เกิน ห้า ไร่ รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทยันไม่ทิ้งเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท พร้อมติดตามกับนบข.เมื่อมีการประชุมจะถามทันที ทำให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศมองว่าไม่เกิดความยุติธรรมนะคะ ที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาปีนี้ไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาท จึงทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ในจังหวัดสุพรรณบุรีออกมาทวงถามความยุติธรรมทันทีนะคะคุณผู้ชม โดยบุกที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ทวงถามเงินช่วยเหลือชาวนาและก็พร้อมกับส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้เร่งช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ทวงถามความยุติธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือน เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรีได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้แก่เกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างมากแต่ราคาผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ นายสุเทพคงมากค่ะ หนึ่งในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของการประชุมนบขนะคะ ก็อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่านบขจะมีการประชุมสรุปข้อหารือในเดือนสิงหาคมนี้ หรืออาจจะช้านะคะ ในส่วนของการขอข้อสรุปในครั้งนี้ ในความเห็นส่วนตัวนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวน่าจะมีต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แน่นอน และอาจจะมีการปรับเพิ่มราคาข้าวแต่ละชนิดทุกชนิดนะคะ ทั้ง ห้า ชนิดให้มีการปรับเพิ่มขึ้น เพื่อจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ แต่เงินค่าพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังคงก้ำกึ่งว่าจะช่วยในรูปแบบไหน ต้องรอติดตามในการประชุมนบขอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศคิดเห็นอย่างไรนะคะ ชาวนาจะได้เฮไร่ละ เจ็ดร้อย บาทไม่เกิน ห้า ไร่ รับสูงสุดต่อครัวเรือน สามพันห้าร้อย บาทแค่นั้นหรือ หรือว่าจะทวงคืนไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ขอเป็นปีสุดท้ายก็ได้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ลืมตาอ้าปากอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ จากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เอาละค่ะ เรื่องนี้เรายังคงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ ขอเป็นอีกหนึ่งช่องกระบอกเสียงของพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ